านวัดภูเขาทอง เก็บฟันหลงวัดภูเขาทองนะเพื่อนๆ ดูไปเรื่อยๆนะคะ
อิน
เดินภูเขาทอง งานภูเขาทองวันสุดท้ายวันอาทิตย์ ภูเขา ภูเขาทองจำลองนะคะ อยู่บริเวณพระอุโบสถ นี่พระอุโบสถ งานภูเขาทองวัดสระเกศ
เฉาก๊วยชากังลาว
เดินช้าๆ ดูของกิน ไปไหนแล้ว
นู่น นู่น
โอ้ น่ารักอ่ะ
แล้วแบบบินอยู่ในนั้น
อ่า โอ้
ข้างบนน่ะถ้าสังเกตดีๆอ่ะเขาจะแบบ วาดรูปไว้ไปด้วยอ่ะข้างบนอ่ะ
ใช่วาดรูป ใช่
ใช่
ไหว้บนภูเขาทองนะทุกคน ยายไหว้พระในพระอุโบสถ แล้วยายก็เดินเที่ยว น้องเนนดูน้องเนน น้องเนนปิดตา น้องเนนอุดหู ยศไปยืนไหมล่ะ